ไม่สบายนะครับหลวงตานอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ก็สวดมนต์ไปไปมามาก็เห็นตัวเองในในชาติก่อน จากนั้นก็เห็นเจ้ากรรมนายเวรคนที่ทำให้เราเจ็บป่วย บางคนก็อโหสิกรรมแล้ว บางคนก็ยังไม่ยอม แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ดูท่าทางจะอาฆาตแค้นเรามากเลยเงี้ยครับหลวงตา
อ้าวก็ถูกแล้ว มันย้อนอาฆาตแค้นเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามัน มันอยู่ในภูมิที่ไม่ทุกข์มากไม่สุขมากพวกเนี้ย ถ้าพวกที่ทุกข์มากเนี่ยนะ มันก็จะน้อมมาก็จะโหสิละเพราะมันได้บุญจากเราคลื่นคลื่นของความสุข แต่ไอ้สุขมากเนี่ยมันก็ไม่สนใจแล้วมันไม่เอาเวรกับเราละไอ้ที่พวกสุขสุขดิบๆเนี่ยนะ <laughs> มันอาฆาต
ครับ
มันก็จะบ่นเรามันทำกับผมในชาติที่แล้วยิ่งกว่านี้อีกนะอย่ามายุ่งกับผมอย่าเสือกกับผมโน่นนะมันต้อง เวลาไป สัพเพเรียไปนั่นนะ
ครับ
มัน พรรณนาถึง คนที่ทำมันไว้นั่นนะ
อ๋อ
ทรมานทั้งกายทั้งใจตรงนี้เหมือนคนทำในยุคนี้แหละ
ครับ
เหมือนคนจะกินสัตว์สักอย่างก็ไปทรมานมัน
อืม
เหมือนจะกินไก่นะ ต้องเลี้ยงมาแต่เด็กเอา เอามะพร้าวให้มันกิน ขนมันก็ไม่มี <laughs> ไก่กะทินะนะอย่างนั้น <laughs> มนุษย์ก็บอกอยู่แล้วมนุษย์เนี่ย
เป็นตัวสร้างเหตุทั้งหมดนะครับ
ใช่
อืม
<laughs> ไม่เข้าใจเรื่องอนาคตเนี่ย
ครับ
ไม่เข้าใจเดี๋ยวพบข้างหน้า เวลาทำไป <laughs> ปัจจุบันยิ่งคนเป็นใหญ่นะ มีอำนาจมีนั่นเนี่ย สามารถจะทำดีกับมากนะ
อืม
ทำไม่ดีก็เยอะเลยอ่ะ
ครับ และอย่างเหล่าวิญญาณที่เขาอาฆาตแค้นนะครับหลวงตา มีเป็นไปได้ไหมที่เขาจะสามารถอโหสิกรรมให้เราได้
ได้ฮะเขาโดยหลวงปู่ ส่วนใหญ่เวลาสวดที่ไหนอะ สมัยก่อนอะท่านท่านแนะนำว่า เองก็บอกข้าดิ ท่านแนะนำบอกข้า <coughs> เดี๋ยวข้าจะเทศให้มันฟัง ดังนั้นเวลาไปสวดมนต์ที่ไหนไปที่ฐานที่ไหนแล้วก็หลวงปู่ ทำให้เขาดูหน่อยอดีต ปัจจุบันอนาคตเป็นยังไง
ครับ
เทศให้เขาฟังหน่อย
อืม
เราก็ไม่ได้ที่สวดมนต์ไปท่านก็ ทำให้เขาดูเอง
ครับ
อดีตเขาเป็นยังไง
อืม
สักพัก เขาก็น้อมแล้วฮะ มีวิญญาณหลายวิญญาณเป็นหมู่เป็นฝูงเลยนะอยู่นะ ถ้าหัวหน้าไปมันไปหมดเลยนะ
ครับ
เคยเจอหลายที่นะ
ทำยังไงก็ได้ให้หัวหน้า
โอ้โห
น้อมไปไปได้
ไปหมดเลยตอนตอนที่กำลัง กำลัง สุดๆเลยนะตอนนั้นอะ ไปทั่วเลยอะ
ครับ
ตรงไหนที่มันตายเยอะๆอะไรประมาณนั้น
อืม
ที่ตายในอดีตพวกนั้น
ครับ